เห็นไหมคะว่านมอ่ะมันจะไหลผ่านช่องเล็กๆตรงเนี้ย เป็นรสอะไรกันบ้าง
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ ขึ้นไปละ
เข้มข้นมาก
อ่ะอีกรอบนึงค่ะอีกรอบนึง
YimYam TV สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมากินหลอดเปลี่ยนรสนะคะ
จริงเหรอคะ
ค่ะ
วันนี้หลอดเปลี่ยนรสของหนูยิ้มหนูแย้มจะเป็นยังไงนะ แซ่แด
นี่ค่ะ
ง นี่นะคะหลอดเปลี่ยนรสของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ
มีรสกล้วย ช็อกโกแลต แล้วก็สตรอเบอรี่ มันจะเป็นผงๆรสชาติต่างๆ
อ๋อ
อยู่ข้างในนะคะ แล้วเราจะเอานมจืดเทใส่แก้วแล้วก็
ดูดแล้วมันก็จะมีรส
เอา หลอดใส่แล้วก็ดูดแล้วมันจะเป็นรสสตรอเบอรี่
ตรงนี้ เหรอคะงงๆนะมันหลอดเปลี่ยนรสได้ยังไงจากนมจืดที่อยู่ในนี้นะคะ ให้กลายเป็นนม
ที่มีรสชาติ
รสชาติต่างๆ
เพราะว่ามันมีผงรสชาติอยู่ในนี้
ตามหลอดที่เขาให้มานะคะเนี่ยตามในหลอดอย่างนี้เลยตรงนี้ค่ะมันจะเป็นเม็ดๆนะคะทุกคนซึ่งเม็ดๆเนี่ยเมื่อเราดูดนมขึ้นไปนะคะเม็ดๆเนี่ยจะละลาย ผสมกับนมกลายเป็นนมรสนั้นๆที่เราดูดขึ้นไปเลยค่ะ
หยิบมานมหยิบมา
ไหน มันมีอะไรยังไงบ้างคะ
มีรสกล้วยนะคะกล้วยจะเป็น
อันไหน ทำไมกล้วยเป็นสีนี้ล่ะคะกล้วยเป็นดำๆขาวๆ
กล้วยเหลืออันสุดท้ายแล้ว กล้วยเหลืออันสุดท้าย
มีสองสีสามสีเลยอะ
กล้วยหมดแล้วแม่ปุ๋ย
ดำขาว
เทแล้วนะคะ
เหลือง
เทแล้วนะคะ
ตรงนี้เลย เราจะเททั้งที่มันมีหลอดในนี้เลยเหรอคะ ได้เหรอคะ
ได้ค่ะ
อ๋อโอ้ยน้องหมีขาว เฉลี่ยเองเลยนะนมมีให้เท่านี้นะเด็กๆ เยอะ
ได้แล้ว
พอดีหรือยังอ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนดู
แต่นมหกนะ
น้องๆดูสิคะพี่ยิ้มพี่แย้มเทนมใส่พอดีกันหรือยังเอ่ย
ยิ้มจะเอารสนี้เยอะๆเพราะยิ้มชอบรสนี้
เหรอคะหนูแย้มหยุดก่อน <laughs> ยังเขายังไม่ให้กินอย่าพึ่ง นี่คือหลอดนะคะที่อยู่ในนมแล้วนะคะมันจะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เป็นเม็ดๆอย่างนี้เลย โอ้นี่เป็นรสกล้วย อ้าวของหนูแย้มเปรียบเทียบจากของหนูยิ้มนะคะของหนูยิ้มอ่ะยังเป็นเม็ดๆอยู่นะคะ
เย้มดูดนมขึ้นมาให้มันอยู่ข้างบน
ของหนูแย้มอ่ะมันเริ่มละลายแล้วค่ะทุกคนดูสิ
พอเย้มดูดนมให้มันมาอยู่ตรงนี้เลย
เม็ดมันละลายแล้วเป็นเนื้อเดียวกันแล้
เพราะว่าเย้มอยากให้รสชาติมันเข้มข้น
ว ให้นมนะคะเข้ามาละลายกับเม็ดแต่มันยังคงค้างอยู่ในหลอดอยู่นะคะอย่างนี้
โอ้ยช็อกโกแลตมันละลายเยอะมากดูสินมช็อกโกแลตยังเป็นสีน้ำตาลแล้ว
ดูดขึ้นละ หนูยิ้มนมกล้วยหนูยิ้มนมกล้วย
นมกล้วยเถอะ
นี่ยังไม่ดูดจริงนะทุกคนจะเห็นได้ว่านมยังไม่โดนปากของหนูยิ้มกับหนูแย้มเลย
ต้องคนนะเพราะมันไปอยู่ตรงก้นอะ
อ้าวให้หนูยิ้มกับหนูแย้มดูดฝั่งน้องหมีนี่ก่อนแม่ปุ๋ยจะได้ถ่ายชัดเจนพร้อมยังดูดเลย อ้าวรีวิวหน่อยอย่ามัวแต่ดูทำไม
อร่อย
กลายเป็นนม
ช็อกโกแลต
โอ้ช็อกโกกล้วย <laughs> หนูแย้มบอกว่าช็อกโกแลตหนูยิ้มบอกว่ากล้วยเพราะว่าคนละรสชาติกันนะคะดูเอาเราต่อไปเอาแก้วต่อไปมาวาง
ช็อกโกแลต
เป็นรสอะไรกันบ้าง
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ของหนูแย้มเป็นสตรอเบอรี่นะคะดูเดี๋ยวดูหนูแย้มดูดขึ้นไปนะคะ นี่ ดูหนูยิ้ม เห็นไหมคะว่านมอ่ะมันจะไหลผ่านช่องเล็กๆตรงเนี้ยดูนะดูนะแม่ปุ๋ยจะให้ดูใกล้ๆ นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเดี๋ยวดูหนูแย้มโชว์สตรอเบอรี่
ฉันอยากจะคนให้ในนี้มันเข้มข้น
ตรงนี้มันจะเข้มข้นเพราะมันเหลือนิดเดียวนะดูหนูแย้มดูเลยนะคะ ขึ้นไปละ
เข้มข้นมาก
อีกรอบนึงค่ะอีกรอบนึงช้าๆนะคะช้าๆช้าๆค่ะ เอามันละลายแล้วเหรอ อ๋อค้างอยู่นิดหน่อยนะคะ
ต่อไป
ต่อไปอันสุดท้ายของหนูแย้มเป็นรส
กล้วย
ของหนูแย้มเป็นรสกล้วยนะคะ ของหนูยิ้มเป็นรส
สตรอเบอรี่ไม่ค่อยชอบความอร่อย
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมสตรอเบอรี่ดูลองดูนะล
จะดูดอันนี้ให้หมดก่อน
องดูหนูยิ้มจะดูดนะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะพาขึ้นไปนี่เห็นไหมเม็ดเม็ด เข้าไปอยู่ในปากแล้ว มันจะละลายนะคะ มันเปลี่ยนได้จริงเหรอคะ
อือฮึ
จากนมจืดเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูหนูแย้มดูดกล้วยนะคะแย้มดูดรสกล้วยนะคะ โอ้ยให้ดูดไม่ใช่ให้เป่า ให้ดูดค่ะไม่ใช่ให้เป่า
อยากให้ผมกลับมามันก็เลยเป่า
อ๋อ งั้นเราแช่ไว้ก่อนไหมแช่ไว้เดี๋ยวถ้ามันละลายก็เดี๋ยวดูดขึ้นอีกหนูแย้มอยากดูดหนูแย้ม สามรสเนี่ยค่ะหนูแย้มชอบรสไหนมากที่สุดคะ ชอบรสอะไรหรอสตรอเบอรี่เหรอคะ
อือฮึ
หนูแย้มชอบรสสตรอเบอรี่ค่ะ
ดูนมยิ้ม
ช็อกโกแลตขมไหมคะ ปกติช็อกโกแลตจะขมเนาะ
นิดนึงค่ะ
ดูเลยดูเลยเข้มข้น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 แล้วเนี่ยตอนนี้ เป็นไง เข้มข้น หนูยิ้มสามรสเนี้ยค่ะ ชอบรสไหนมากที่สุดเลย รส
กล้วย
กล้วยเพราะว่า
หอม
มันหอมมาดูดแล้วหนูยิ้มอยากดูด
มันเหมือนช็อกโกแลตกับกล้วยอะไรสักอย่าง
อ๋อช็อกกล้วยหรือเปล่าแต่เป็นรสช็อกกล้วย สีขาวๆกลายเป็นนมช็อกโกแลตแล้วคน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 
คนก่อน
โหไม่น่าเชื่อเนาะว่าหลอดเปลี่ยนรสเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากนมจืดอะให้กลายเป็นนมรสชาติต่างๆได้เลยมันหวานไหมคะเมื่อเราดูดมาแล้วอะ
หวานมากเลย
อ๋อถ้ามันหวานมากอย่างนี้
ไม่ใช่หวานมากหรอก
เวลาเราดื่มเสร็จเราจะต้องไป
ไม่ได้หวานมากหรอกค่ะ
แปรงฟัน
ถูกต้องแล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ
มันไม่ได้หวานนะมันไม่ได้หวานมากขนาดนั้น
ดู
แต่มันหวานใช้ได้เหมือนกันนะ
ยังมีผงเหลืออยู่นะ
ถ้าเราดูดไปสักแป๊บนึงอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันจะแบบ
โอ้โห
รสชาติมันจะจืดขึ้นเพราะว่า
เพราะว่าผงอะละลาย
เราแบบ รีบดูดไง
มันตกตะกอนอยู่ข้างล่างอะ
ใช่ค่ะมันเป็นผงค่ะ
เนี่ยหนูแย้มดู อุ้ยหายไปแล้วใครยกซดแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
หมดแล้วหมีขาวของหนูยิ้มหมดแล้วนะคะ โอ้ได้ยินเสียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมีขาวหนูแย้มก็กำลังจะหมด โอ้เต็มปากเลย โอ้ทุกคนได้ยินเสียงไหม โอ้ นี่ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับหลอดเปลี่ยนรสนะคะ
รสกล้วยน่าจะเข้มข้นสุดแล้วนะตอนเนี้ย
<laughs> ยังไงนะคะน้องๆคนไหนนะคะอย่าลืมดื่มนมเยอะๆนะคะเพราะว่าการดื่มนมจะทำให้เราแข็งแรงแล้วก็ตัว สูงนะคะ เพราะว่านมมีแคลเซียมสูงนะคะเด็กๆคนไหนไม่ชอบดื่มนมจืดก็อาจจะลองซื้อหลอดเปลี่ยนรสเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะมาลองดูได้นะคะมาลองดูด ชิมรสนมว่ามันอร่อยเหมือนที่หนูยิ้มหนูแย้มบอกหรือเปล่านะคะได้นะ
แต่แต่ละคนก็อาจจะชอบคนละรสชาตินะคะ
ใช่ค่ะลองยังไงก็ลองมาซื้อชิมดูนะคะลองซื้อในอินเทอร์เน็ตเลยมีหลายรสมีหลายแบรนด์เลยนะคะลองซื้อมาชิมกันดูนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย